เราไปต่อที่เรื่องนี้ดีกว่า เออใช้คำนี้ฮะ ยังไม่เป็นดราม่าแต่กลิ่นไม่ค่อยดี แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ มันอาจจะกลายเป็นดราม่าก็ได้สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องผีใช้ได้ค่ะ ภาพยนตร์ที่เคยได้รับการโปรโมทจากสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติว่า นี่คือหนังประจำปีนี้ที่สมาพันธ์เลือกส่งไปเป็นตัวแทนรางวัลสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศ หรือว่ารางวัลภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ในการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบแปด และมันเป็นครั้งที่สำคัญครับ เพราะว่าอะไร มันเป็นครั้งที่เราส่งต่อหลังจากหนังเรื่องหนึ่งของเราเนี่ย ส่งไปแล้วเข้าใกล้การไปสู่ Final List มากที่สุด นั่นก็คือปีที่แล้ว ตอนที่เราส่งหลานม่าไป หลานม่าเฉียดนิดเดียวครับ เกือบจะเข้า ห้า เรื่องสุดท้ายได้ แล้วก็กลายเป็นกระแสมากๆ แล้วก็ทุกคนก็แบบว่านี่คือความใกล้ได้ชิงออสการ์ที่สุดครั้งหนึ่งของภาพยนตร์ไทยเลยนะ ในขณะเดียวกันผีใช้ได้ค่ะเนี่ย เอาจริงๆภาษีก็ดูน่าสนใจครับ เพราะว่าหนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ หรือว่า Useful Ghost เรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ performance ดีครับ ในระดับนานาชาติ ไปฉายที่ เทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี ดังนั้นถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆในรอบปีที่ผ่านมา ผีใช้ได้ค่ะ หรือว่า Useful Ghost เรื่องนี้เนี่ย เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในการส่งไปชิงรางวัลออสการ์ภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมที่กำลังจะถึงนี้ครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เหตุการณ์เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคืออะไร เอ่อ ประมาณช่วงใกล้ๆจะทุ่มหนึ่งฮะ ห้าหกโมงเย็นเนี่ย ที่ต่างประเทศเขามีการประกาศรายชื่อหนังเขาเรียกว่า Oscar International Category หนังทั้ง แปดสิบหก เรื่องที่ถูกส่งเข้าไปให้กับ voter ที่ต้องโหวตเรื่องนี้เนี่ยได้ดูกัน รายชื่อทั้ง แปดสิบหก เรื่องถูกเปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการครับ ก็มีหนังสปะชาตินะครับ นานาชาติมาหนังจีน หนังเกาหลี หนังอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ปรากฏว่าเนื้อข่าวที่ผม capture มาอันนี้เนี่ย เป็นเนื้อข่าวของทาง The Wrap นะครับ มีท่อนหนึ่งที่เขาระบุว่าในขณะที่หนังถูกเสนอหนังมีรายชื่อหนัง แปดสิบหก เรื่อง ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้ในรอบแรกเนี่ย มากกว่าคราวที่แล้วหนึ่งเรื่องก็คือคราวที่แล้ว แปดสิบห้า เรื่องเนี่ย มีภาพยนตร์บางเรื่องจากบางประเทศเนี่ย ที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้แล้วสุดท้ายไม่ได้มีชื่อหรือว่าเขาเรียกว่า fill out all the proper submission form มีปัญหาในการส่งเข้าประกวดจนทำให้ไม่มีชื่ออยู่ใน แปดสิบหก เรื่องนี้ หนึ่งในเรื่องที่โดดเด่นที่หายไปก็คือ The Useful A Useful Ghost หนังที่เคยไปเปิดตัวที่ Cannes Film Festival จากประเทศไทย นอกจากนั้นก็มีหนังกัมพูชา หนังปาปัวนิวกินี หนังเซเนกัล แล้วก็หนังของคาซากิสถาน โดยทางสื่อยังไม่ได้มีการระบุครับว่าเหตุผลที่สุดท้าย Useful Ghost ดันไม่อยู่ใน แปดสิบหก เรื่องที่เป็น list ของหนังที่จะไปชงชิง International Film Oscar ปีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ระบุแค่ว่าเหตุผลที่รายชื่อหายไปเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม เหตุผลก็คือ หนึ่ง เอกสารที่ส่งเนี่ยมันไม่ครบถ้วน คือเขาต้องการเอกสารเยอะมากนะครับ เขาต้องการเอกสารทั้งเอกสารเรื่องการฉายในโรงภาพยนตร์จำนวนการฉายในอเมริกาและต่างๆนานามากมายเลย หรือสองคือ หนังไม่ผ่านคุณสมบัติบางข้อ เรื่องนี้เนี่ยทางสมาพันธ์ยังไม่มีการออกมาชี้แจงนะครับ เพราะว่าลิสต์รายชื่อหนัง แปดสิบหก เรื่องมันเพิ่งจะประกาศมาในช่วงเย็นนี้ แต่ก็เริ่มมีข่าวลือมาออกมามากมายครับ ใครได้ยินข่าวลืออะไรมาก็ฟังหูไว้อีกหูหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะ หรือว่า Useful Ghost แต่ใครสนใจเรื่องนี้จับตามองดีๆ ผมเชื่อว่าอีกไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกินศุกร์นี้เนี่ย เดี๋ยวต้องมีคนที่เกี่ยวข้องกับผีใช้ได้ค่ะเนี่ย หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติเนี่ยออกมาชี้แจงครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการส่งหนังความหวังของไทยเรื่องนี้ไปชิงออสการ์แต่สุดท้ายดันคว่ำตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มชิง หรือพูดง่ายๆก็คือส่งไปแล้วไม่ถูก คัดเข้าไปเป็นหนึ่งในหนังที่จะเข้าไปชิงรางวัลนี้ในปีนี้ รถทัวร์คว่ำตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเอารอดูก็แล้วกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ A Useful Ghost หรือว่าผีใช้ได้ค่ะครับ